เริ่มต้นเที่ยงวันนี้นะครับไปติดตามภารกิจของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรหรือว่าบิ๊กต่ายกันก่อนนะครับซึ่งห้วงเวลานี้เนี่ยก็เกิดสถานการณ์น้ำท่วมหลายพื้นที่หลายจังหวัดของประเทศไทยซึ่งท่านผบ.ตร.เองนะครับก็แสดงความห่วงใยรวมไปถึงลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมและติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะครับที่จังหวัดอ่างทองแล้วก็มอบถุงยังชีพรวมถึงยารักษาโรคช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับจากสถานการณ์น้ำท่วมพร้อมกำชับไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ขอให้เร่งช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังให้ดูแลทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนป้องกันอาชญากรรมในช่วงที่เกิดน้ำท่วมนี้ด้วยครับ
อืม
นี่เป็นความห่วงใยนะครับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่นะครับก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ไปลงนะครับที่จังหวัดอ่างทองพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกที่จังหวัดอ่างทองนะครับพร้อมด้วยพลตำรวจโทวัฒนายี่จีนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีกิตติสกุณีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองและผู้ที่เกี่ยวข้องณสภ.ป่าโมกเพื่อรับฟังสรุปสถานการณ์น้ำท่วมมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองครับ
อืม ครับ
ท่านบิ๊กต่ายนะครับท่านกล่าวว่าที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้เป็นอย่างดีตั้งแต่การเสริมคันดินกั้นน้ำและเตรียมเครื่องจักรขนาดใหญ่ซึ่งก็มีการถอดบทเรียนนะครับจากสถานการณ์น้ำท่วมช่วงปีที่ผ่านมาทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีทั้งนี้ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรป่าโมกและสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมต่างก็สามารถบริหารจัดการสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีอันนี้ก็ต้องชื่นชมนะครับที่สามารถจัดการน้ำท่วมในแต่ละท้องที่ได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ สำหรับในปัจจุบันนะครับสถานการณ์น้ำเริ่มทรงตัวและน้ำเนี่ยลดลงแล้วอยู่ในห้วงการฟื้นฟูจึงได้มีการสั่งการให้ตำรวจเร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและดูแลทรัพย์สินของผู้ที่ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนมาอาศัยอยู่ที่บริเวณริมถนนนะครับอันนี้น่าห่วงรวมถึงให้ดูแลจัดการเส้นทางจราจรในพื้นที่ที่ไม่สามารถใช้งานหรือว่าสัญจรได้แล้วก็ให้ลาดตระเวนตรวจตราตลอด 24 ชั่วโมงไม่ให้มีการก่ออาชญากรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขโมยของซึ่งถือว่าเป็นการซ้ำเติมผู้ประสบภัยนอกจากนี้ยังได้สั่งการให้รวบรวมข้อมูลในส่วนของข้าราชการตำรวจที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเพื่อที่จะวางแผนให้การช่วยเหลือหลังจากนี้ต่อไปครับ จากนั้นท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะก็ได้เดินทางไปยังพื้นที่หมู่ที่ 4 ที่บ้านสวนยายส้ม ซึ่งอยู่ที่ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกที่จังหวัดอ่างทอง เพื่อให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม จากนั้นนะครับผบ.ตร.ก็ได้มีการมอบถุงยังชีพ ยารักษาโรคตามที่เห็นนี่นะครับ รวมถึงสิ่งของบำรุงขวัญให้แก่ประชาชนจำนวน 108 หลังคาเรือนนั่นเองครับ
ในตอนนี้คุณผู้ชมครับจังหวัดอ่างทองเองเนี่ยเป็นหนึ่งจังหวัดนะคุณอั้นที่มีเรื่องของอุทกภัยนะครับตั้งแต่ช่วงเดือน 9 หรือว่าเดือนกันยายนที่ผ่านมาเรียกได้ว่ายาวต่อเนื่องเลยทีเดียว1เดือนเต็มคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะในเขตอำเภอป่าโมกที่ท่านผบ.ตร.เองก็ลงพื้นที่ไปมอบสิ่งของนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือหนึ่งสิ่งเลยนั่นก็คือให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยในพื้นที่ที่คอยตรวจตรากันตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงด้วยนั่นเองครับ
คือได้รับฟังสถานการณ์ครับ ก็มีการแบ่งออกเป็นว่าขั้นการเตรียมการมาตั้งแต่แรกแล้ว มีการระวังป้องกันเสริมคันดินแนวกั้นน้ำนะครับ เตรียมเครื่องมือเครื่องไม้ไว้พร้อมหมด เครื่องจักรขนาดใหญ่พร้อม ผมคิดว่าทางจังหวัดอ่างทองมีความพร้อมในการเตรียมความพร้อมมาก ถึงแม้ว่า ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นทุกปี แต่ว่าทางจังหวัดอ่างทองได้ศึกษาบทเรียนแล้วก็เตรียมความพร้อมมา ก็เลยทำให้เกิดผลกระทบเนี่ยอยู่ใน ภาวะที่ทางการเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือได้นะครับ และขณะนี้ ปริมาณน้ำที่จากเขื่อนหรือน้ำที่ทรงตัวเนี่ยก็เริ่มลดลงนะครับ เริ่มลดลง พอในระหว่างนี้ก็จะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือครับ การดูแลเข้าถึงบ้านเรือนพี่น้องประชาชน การ ส่งอาหารน้ำยารักษาโรคไป เมื่อหลังจากนี้ไปเนี่ยผมก็ได้สั่งการว่าในส่วนหน้าที่ตำรวจครับ ก็คือการดูแลทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ซึ่งพี่น้องประชาชนก็ทิ้งบ้านเรือน แล้วก็พยายามอยู่ที่ริมถนนด้วย นั่นคือต้องดูแลไม่ให้เกิดการกระทำผิดซ้ำในบ้านเรือนที่น้ำท่วม แล้วก็การจัดการจราจรนะครับ การอำนวยความสะดวก การจัดเส้นทางที่น้ำท่วมและไม่สามารถเดินทางได้อย่างไร ซึ่งท่าน ผู้การท่านผู้กำกับการสภ.ป่าโมกเนี่ย แล้วก็ผู้กำกับที่ มีเหตุน้ำท่วมในพื้นที่ได้ดำเนินการได้ดีครับ ได้ดี แล้วก็ในส่วนที่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้อยู่พักอาศัยอยู่ริมถนนเนี่ย ก็ เป็นเรื่องที่เราต้องพึงระวัง ก็เลยบอกว่า พยายามหาพื้นที่ที่ใกล้เรือนใกล้บ้านเรือนประชาชนแล้วให้เขาอยู่รวมเป็นกลุ่ม เราจะได้ควบคุมและดูแลได้ด้วยความปลอดภัย เพราะว่ามีความห่วงใยเรื่องรถที่สัญจรไปมา เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็คอยตรวจตราทั้งยามกลางวันและกลางคืนนะครับ ในขณะเดียวกันในการประชาสัมพันธ์การบูรณาการการประสานงาน เราต้องมีในระหว่างส่วนราชการ